เชื่อว่าหลายคนก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะคะรู้จากตอนที่คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยออกมาแถลงนะว่าคุณพ่อผ่าตัดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะประเด็นที่คนตั้งคำถามกันก็คือว่าผ่าด้วยโรคอะไร
อืมครับ ฮะ ฮะ อืม
คือตอนแรกเนี่ยเราเข้าใจว่าคุณทักษิณอาจจะไม่ค่อยสบายนะหลังจากที่เดินทางกลับมาประเทศไทย
ฮะ ครับ
แล้วก็ไปอยู่เรือนจำได้ประมาณสักแค่ไม่ถึง 13 ชั่วโมงเลยโดยประมาณนะคุณผู้ชมนะแล้วก็ย้ายเข้ามาอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีเหตุการณ์การเมืองเกิดขึ้นหลายอย่างคนก็หลงลืมไปบ้างว่าคุณทักษิณตกลงยังอยู่ไหมยังอยู่นะคะ
อืม ครับ ฮะ ครับ อืมอยู่ที่โรงพยาบาลนะ
อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจอยู่นะ
ฮะ
แต่วันนี้เนี่ยคือตกใจนะเพราะว่าคุณแพทองธารเนี่ยนะคะได้พูดถึงความคืบหน้าอาการป่วยของคุณทักษิณชินวัตรบอกว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะคุณพ่อผ่าตัดไปขณะนี้เนี่ยกำลังพักฟื้นอยู่สุขภาพโดยรวมและความดันเนี่ยแล้วแต่วันนะขึ้นขึ้นลงลงนะบางวันก็ดีบางวันก็ไม่ค่อยดีรายละเอียดต่างๆเนี่ยขอให้คุณหมอเป็นคนพูดดีกว่า รวมทั้งเรื่องการพักรักษาตัวซึ่ง คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าไม่ทราบจริงๆว่าจะต้องอยู่ในโรงพยาบาลนานขนาดไหนเพราะว่าเพิ่งจะผ่าตัดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วสำหรับเรื่องการยื่นขอพักโทษทางครอบครัวก็ศึกษากฎหมายว่าทำอะไรได้บ้าง ในการที่จะให้คุณพ่อรู้สึกว่าถ้าไม่สบายเนี่ยได้พักผ่อนจะมีโอกาสได้พักที่บ้านไหมนะคะก็ช่วยกันแต่ตอนนี้ยังไม่มีความคืบหน้าใดๆค่ะแล้วก็ยังไม่ได้มีการยื่นขอพักโทษส่วนเรื่องเงื่อนไขที่ต้องรับโทษ1ใน3ก่อนแล้วถ้าครบกำหนดเนี่ยจะยื่นขอพักโทษหรือเปล่าอันนี้ขอดูความเหมาะสม ให้เรียบร้อยอีกครั้งซึ่งครอบครัวเนี่ยก็ดูเอาไว้แล้วนะคะแล้วก็ มีกระแสข่าวออกมาคือมันมีข่าวออกมาคุณอุ๊งอิ๊งก็ทราบว่าเรื่องของการจะแจ้งข้อหามาตรา112กับคุณทักษิณที่เคยสัมภาษณ์ไว้ในปี58เนี่ยบอก เรื่องนี้จริงๆไม่มีประเด็นอะไรแล้วนะ
ฮะ
คุณอุ๊งอิ๊งบอกแบบนี้นะคะอาจจะเป็นความเข้าใจผิดด้วยซ้ำเรื่องคดีต่างๆเนี่ยเธอก็ไม่ขอพูดอยากจะให้ทนายมาพูดมากกว่าเพื่อความปลอดภัยค่ะ
ที่แล้วค่ะคุณพ่อก็ได้มีการผ่าตัดไปนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ขอให้ถ้าเรื่อง detail ทั้งหลายก็คุยกับคุณหมอดีกว่าเพราะว่าก็ได้ปรึกษาแล้วค่ะเพราะว่าอิงทราบว่าอิงจะต้องเจอ สื่อมวลชนบ่อยๆนะคะก็ ถามและว่าเราพูดได้แค่ไหนยังไงก็อันนี้ขอให้เป็นทางการแพทย์พูดดีกว่านะคะแล้วก็รายละเอียด ต่างๆเนี่ยก็ขออัปเดตว่าตอนนี้ก็พักฟื้นค่ะ ความดันนี่ก็จะเป็นแล้วแต่วันนะคะ บางวันก็ดีบางวันก็ไม่ค่อยดีค่ะ อันนี้ไม่ทราบจริงๆค่ะว่าจะต้องอยู่นานขนาดไหน ค่ะเพราะก็เพิ่งผ่าตัดอาทิตย์ที่แล้ว
ทีนี้มันมีกระแสข่าวตอนนี้แต่ละพรรคการเมืองเขาก็กำลังต้องการตัวหัวหน้าพรรคคนใหม่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ประชาธิปัตย์
ฮะ
ยังไม่รู้เลยนะว่าจะไปทางไหน
อืม
ก้าวไกลเองก็เตรียมจะเลือกกันอยู่ละนะแล้วเพื่อไทยตอนนี้มีรักษาการอยู่แต่ก็มีแว่วๆมาว่าคุณอุ๊งอิ๊งน่าจะเป็นหัวหน้าพรรคตัวจริงคนใหม่หรือเปล่านะคะ
ฮะ
คุณอุ๊งอิ๊งบอกว่าตอนนี้ยังไม่สรุปค่ะ วันเกิดพรรค16 ปีมีความรักความผูกพันจะมีตำแหน่งหรือไม่มีตำแหน่งอันนี้ก็ไม่น้อยใจใดๆทั้งสิ้นนะคะจะเป็นหรือไม่เป็นก็ได้ เพราะการที่ตัวเองมีจุดยืนเนี่ย เป้าหมายสำคัญก็คือทำเพื่อพรรคเท่านั้นนะคะ ที่มีเสียงเชียร์สนับสนุนก็ถือเป็นกำลังใจแต่ว่า จังหวะจะโคนของ timing ของเวลาคุณผู้ชมนะจะเข้ามา ไม่ว่าจะวันไหนนะก็ต้องเกิดผลดีกับคนในพรรคมากที่สุดนะคะแล้วก็ชมคุณเศรษฐาเป็นนายกที่สู้มากขยันมากจริงๆนะคะ แซวเหมือนกันว่าเหนื่อยไหมฝากดูทีมงานด้วยสลบหมดแล้ว
ฮะ
เพราะบอกว่างานที่ต้องทำเนี่ยมีอีกเยอะมากค่ะ
ไปนะคะอิงพร้อมทำเพื่อพรรคอยู่แล้วไม่ว่าจะมีตำแหน่งหรือไม่มีก็ตามเสียงเชียร์เสียงสนับสนุนเนี่ยเป็นกำลังใจให้อิงแน่นอนแต่ว่า timing ทุกอย่างเนี่ยอิงอยากให้การที่อิงเข้ามาไม่ว่าจะวันไหนหรือยังไงเนี่ยเกิดผลดีกับคนในพรรคมากที่สุดเกิดผลดีกับสสและทุกคนที่คือ ความหมายของอิงที่พูดเนี่ยหมายความว่าถ้ามีคนที่เหมาะสมกว่าแล้วจะนำพรรคได้ดีกว่าอิงยอม แต่ถ้าเป็นอิงแล้วคิดว่าดีที่สุดอิงก็ยอมเช่นกันเพราะฉะนั้นเนี่ย เป็น คน มองที่เป้าหมายอะว่าเป้าหมายนั้นคืออะไรแล้วก็ตัวเองนี่ก็ยังพูดเลยเวลาคนมาพูดว่าเป็นหัวหน้าพรรคนะเป็นอะไรนะอิงบอกว่าอิงนะ เต็มที่มีตำแหน่งหรือไม่มีก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีการ น้อยใจหรืออะไรที่จะถ้าจะไม่ได้เป็นหรือได้เป็นอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจุดยืนเราก็คือทำเพื่อพรรค
นี่นะคะ จุดยืนคือทำเพื่อพรรคเท่านั้นนะคะ หลังจากที่เสร็จสิ้นการให้สัมภาษณ์นักข่าวก็ถามคุณอุ๊งอิ๊งถึงกรณีที่คุณพิธาเนี่ยลาออกจากหัวหน้าพรรคก้าวไกลคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกนะคุณผู้ชมบอกจริงๆทุกคนเนี่ยก็วางแผนชีวิตได้หมดแล้วล่ะนะแล้วไม่ว่าจะยังไงนอกสภาตัวเธอกับคุณพิธาก็รู้จักกันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นท้ายที่สุดก็คือให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะยืนยันแบบนั้นนะคะ
ครับ
ลองกลับมาดูเรื่องคุณทักษิณเพิ่มเติมหน่อยค่ะคุณผู้ชมคะเอาแต่ตอนจริงๆตอนนี้เนี่ยพอรู้จากคุณอุ๊งอิ๊งว่าผ่าตัดก็ยังไม่เคลียร์นะ
อืม ฮะ
ว่าผ่าตัดอะไรบางคนก็ตั้งคำถามบอกว่าเฮ้ยก็ไม่ต้องไปรู้อะไรคุณทักษิณก็ไม่ใช่บุคคลสำคัญอะไรแล้วตอนนี้
ฮะ
ก็เป็นกลไกของราชทัณฑ์ของตำรวจเขาทำไปมันไม่เกี่ยวกับเราของคุณหมอก็ทำไปแต่ว่าอีกด้านหนึ่ง คุณทักษิณก็มีบทบาทสำคัญในการเมืองไทยไงคนก็อยากจะรู้ว่าด้วยการตั้งคำถามว่ายังอยู่โรงพยาบาลอยู่ไหมอาการเป็นยังไงด้วยความเป็นห่วงด้วยใช่ไหมหลายต่อหลายมุมมองนะคะ
ฮะ ฮะ
วันนี้ค่ะก็เลยมีนักข่าวนะไป คุยกับทางนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะพลตำรวจโทโสพลรัตน์สิงหจารุนะคะคือต้องย้อนกลับไปว่าคุณทักษิณเนี่ยย้ายมารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่คืนวันที่ 22 สิงหาคม คุณทักษิณเดินทางกลับบ้าน วันนั้นนะแต่ว่าก็อยู่ใน เรือนจำที่ราชทัณฑ์เนี่ยเข้าไปเนี่ย 12-13 ชั่วโมงแล้วก็ย้ายมาที่โรงพยาบาลกลางดึกจำได้ไหมคะคุณผู้ชม
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เห็นคุณอุ๊งอิ๊งให้สัมภาษณ์มีทนายความมีครอบครัวเข้าไปเยี่ยม
อืม
ก็บอกว่าอาการก็ไม่ค่อยดีอาจจะปรับตัวยังไม่ค่อยได้จากการที่ เปลี่ยนที่นะคะแล้วก็ต้องคือสภาพจิตใจอาจจะยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะเดินทางกลับมาแล้วก็มาเป็นนักโทษนะก็ว่ากันไปแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เห็นความเคลื่อนไหวของคุณทักษิณเนี่ยก็เงียบหายไประยะหนึ่งจนวันนี้ที่ทาง นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย บอกท่านยืนยันค่ะว่าคุณทักษิณ รับการผ่าตัดจริงเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา นักข่าวพยายามถามนะ แล้วที่ผ่าเนี่ยผ่าตรงไหนผ่ายังไงสาเหตุที่ผ่าคืออะไรอาการจากไงบ้าง
อืม
ปรากฏว่าท่านก็บอกสั้นๆแค่เพียงว่า มาจากหลายอาการหลายสาเหตุนะคะแต่ขณะนี้ยืนยันได้ว่าอาการอยู่ในเกณฑ์ที่ปลอดภัยแล้วและกำลังดีขึ้นตามลำดับทีนี้พอถามย้ำว่าผ่าตัดด้วยอาการไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า ท่านก็ย้ำเหมือนเดิมค่ะว่าหลายอาการและตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ
แต่ผ่าตัดไปแล้วปลอดภัยแล้ว
ตอนนี้อาการ
มาผ่าตัดปลอดภัยแล้วครับ
อ๋อก็คือเป็นการผ่า
เข้าผ่าวันนี้ใช่ไหมคะ
ผ่าไปเมื่อประมาณ อาทิตย์ที่แล้วฮะเกือบอาทิตย์เลย
ค่ะด้วยอาการไหนถึงต้อง
จาก
โอ้หลายเรื่องครับ
ผ่าคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ก็ไม่แน่ใจว่าหลังจากนี้จะมีการแถลงจากทาง
อืม
โรงพยาบาลตำรวจอีกหรือเปล่านะคะแต่ว่าอันนี้คือพูดอย่างกลางๆนะคุณผู้ชมนะคือ
ฮะ
การที่ครอบครัวจะเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอยู่เหมือนกัน
เป็นข้อมูลเขาเรียกว่าอะไรข้อมูลการรักษาของผู้ป่วยโดยปกติอะอย่างหมอใหญ่เองก่อนหน้านั้นท่านก็เคยให้สัมภาษณ์บอกว่าเนี่ยขอให้เป็นข้อมูลทางครอบครัวที่ให้ก่อนหน้านั้นนะก่อนหน้านั้นพอมาครั้งนี้เหมือนท่านรับอาจจะด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่ามีข่าวออกมาด้วยไง
ถูก ใช่
เพราะว่าลูกสาวเป็นคนให้ข้อมูลเองด้วย
ใช่ใช่แต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ยคือถึงคนจะสงสัยอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยแต่เราก็ไม่มีสิทธิ์เนาะคุณสุทธิวัฒน์เนาะที่จะไป
นะฮะ ประวัติการรักษาอะไรแบบเนี้ย
ดูว่าเขาจะผ่าตรงไหนถ้าเขาบอกเขาก็บอกถ้าเขาไม่บอกก็คือไม่บอกแค่นั้นเองนะคือทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ครอบครัวอยู่ที่ตัวคุณทักษิณด้วยนะคะแล้วเข้าใจว่าคุณหมอเองก็คงจะเคารพกฎเกณฑ์ในเรื่องนี้อยู่นะคุณผู้ชมนะเป็นอันนี้ในแง่ของหลักการนะคะ
อา ฮะ ฮะ
แต่คนเนี่ยก็สงสัยได้แหละเป็นธรรมดานะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ย กรมราชทัณฑ์ก็แถลงการตรวจสุขภาพของคุณทักษิณออกมาบอกโอ้มีหลายโรคเหลือเกินเป็นกลุ่มเปราะบางทั้งโรคหัวใจโรคอะไรต่างๆนานามากมายนะคะ
อืม
ย้อนกลับไปค่ะคุณผู้ชมค่ะที่ฉันบอกไปว่าคืนวันที่ 22 สิงหาคมประมาณเที่ยงคืนครึ่งคุณทักษิณเนี่ยถูกนำตัวจากราชทัณฑ์นะคะไปรักษาแบบเร่งด่วนที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะเพราะว่ามีอาการป่วยกำเริบความดันขึ้นสูงก็จำเป็นที่ต้องนำตัวมารักษาแล้วก็อยู่ในการดูแลของคุณหมออย่างใกล้ชิดเจ้าตัวเนี่ยรักษาอยู่ที่อาคารมหาภูมิพลราชานุสรณ์ 88 พรรษาชั้นที่ 14 เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็จัดกำลังมาคอยดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดนะคะอันนั้นคือวันที่ 22 นะ
ครับ
ที่มาเนี่ยแล้วก็คือนักข่าวไปทำข่าวกันก็คือเห็นว่ายังมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ที่ดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่รู้จริงๆว่าตกลงแล้วเนี่ยยังมีทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าราชทัณฑ์เนี่ยไปดูแลอยู่หนาแน่นเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่าคลายกำลังลงแล้วนะคะ คุณทักษิณเนี่ยตอนนั้นเดินทางกลับมาประเทศไทย 22 สิงหาคมเพื่อมอบตัวแล้วก็รับโทษตามกฎหมาย ท่านถูกส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพค่ะแล้วผลการตรวจสุขภาพก็ปรากฏว่ามีโรคหลายโรคนะคุณผู้ชมนะโรคหัวใจภาวะกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดมีปัญหาปอดเพราะว่าเคยเป็นโควิดนะแล้วตอนนั้นเนี่ยมันเหมือนกับอาการหนักนะในช่วงแรกๆนะคะเป็นอยู่หลายครั้งอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็ยังมีภาวะพังผืดในปอดก็เลยทำให้มีความผิดปกติต่อการแลกเปลี่ยนออกซิเจนค่ะทำให้มีอาการเหนื่อยง่ายซึ่งทั้งสองโรคนี้เนี่ยต้องมีคุณหมอทีมแพทย์เนี่ยดูแลอย่างใกล้ชิด แล้วก็ยังมีเรื่องของโรคกระดูกสันหลังเสื่อมด้วยนะคะพบว่ามีการกดทับเส้นประสาทจากการตรวจ MRI นะคะก็เลยทำให้การเดินทรงตัวเนี่ยผิดปกติต้องมีการดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ